ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยซีมาครีม สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี
ไม่ใช่ตัวเราที่มาเป็นเดิมพัน
ใช่
แต่ว่า เป็นนี่
นี่
อะไร
อะไรอ่ะ
นี่คือโฉนดที่ดินวัดบางประกอบใต้ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียก
อาคาคุจิ
อาคาคุจิ
เออ
ถ้าเราแพ้เราจะให้โฉนดที่ดินวัดท่านไปเลย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ไอเมืองเราให้เขาไปเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราชนะแล้วได้วัดเข้ามามันจะบาปไหมเจ้าพี่
เออ บาปยังไง
ถ้าได้วัดมาเนี่ยนะวัดเป็นสมบัติของเราต้องดูแลพระในวัดก็เป็นสมบัติของเราเราต้องดูแลวิแล้วคนนู้นน่ะต้องคอยซื้อยาแก้วเบาหวานให้ด้วยนะ
ไม่ต้องกังวล เรามีข้อแก้ไขได้
ยังไงยังไง
เรายึดโฉนดไปเราเอาแต่วัดมาพวกพระเณรเราไล่ออกจากวัดให้หมด
แล้ว
พอเราสร้างคอนโดเสร็จเราก็ให้เขามาเช่าอยู่อย่างนี้สิ
เอ้ย
เออ
ไล่พระออกจากวัดแล้วหมาที่ชาวบ้านมาปล่อยในวัดใครจะเลี้ยง
อ่า <laughs> ไล่ตามพระเณรออกไปด้วย
โอ้ตายแล้วนี่ท่านไม่ต้องไปคิดถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่าอิคิวซังเณรน้อยเจ้าปัญญาอย่างเราเนี่ยไม่แพ้แน่นอน
สนุกล่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
อ่า
งั้นเรามาเริ่มกันเลย
เก่งแน่เหรอ
แน่นอนอย่าอย่าว่าแต่เราเลยเอาแค่ผู้ตรวจการดีกว่าชิเนมอนซังเนี่ย
นี่ก็เก่ง
เป็นคนที่มีปัญญาสติปัญญา เขาเรียกว่าเก่งที่สุด
แค่คนนี้ถึงมือ เสนาคนสนิทของเรานี่ก็พอแล้ว
นี่เสนา
เอาโถแค่เสนาหรือจะมาสู้วังหินได้
โอ้โห ไม่ใช่เสนาวังหินไอ้ตรงเกษตรไม่ใช่
ทายมาก่อนเลย
ฉันทายก่อน
ให้ทายมาก่อนเลย
อ่าได้
สู้ครับ
อะไรเอ่ย ฟังนะ ยีราฟทำไมถึงคอยาว
ฮะ ยีราฟทำไมถึงคอยาว
อ่า
เดี๋ยวคิดก่อน
เออ
ไม่รู้อะไรเยอะ
จะทำอะไรทำอะไร
นิดเดียวพอ
เอาไปถึงลิ้นไก่
ยีราฟทำไมถึงคอยาว
ธรรมชาติของมัน
ไม่ใช่
ทำไมถึงคอยาว
ที่ยีราฟคอยาวเพราะว่า ตัวกับหัวมันอยู่ห่างกันถ้าเกิดคอสั้นคอมันก็ไม่ถึงหัวหัวมันก็ลอยไปลอยมา
อย่ายอมเขาอย่ายอมเขา
เห็นป่ะ
เอาอีกเอาอีก
ขออีกปัญหาหนึ่ง
อีกปัญหาหนึ่ง
แก้ตัว
อ่า ยีราฟ หัวกับตัวทำไมถึงอยู่ห่างกัน
ก็เพราะว่าคอ อะไรไหม ใช่ป่ะ
หัวกับตัวทำไมถึงอยู่ห่างกัน
หัวกับตัวทำไมถึงอยู่ห่างกัน
อ่า
ก็ธรรมชาติของมันอีกแหละ
ไม่ใช่
ทำไมถึงอยู่ห่างกัน
ที่ ที่หัวกับตัวมันอยู่ห่างกันเพราะว่าคอมันยาวถ้าเกิดหัวอยู่ใกล้ตัวคอมันก็เลยหัวไปนี่ไง ให้แก้ตัวทายเรามา
งั้น ลองตอบปัญหาเราบ้าง
ได้
อะไรเอ่ย
ตู้เย็น
เฮ้ยมันรู้ยังไงว่าตู้เย็นฮะมันรู้คำตอบได้ยังไง
นี่นี่ถามจริงอะ
ฮะ
กูนี่จะมากับมึงทำไม
อ๋อมันสู้มันไม่ได้มันเก่งอะคำคำ
เชียร์มั้ง
คำตอบอะมันตู้เย็นแต่มันรู้อะ
ยังไม่ได้ไปใบ้ไปบอกอะไรมันเลยว่าตู้เย็น
โอ้มันรู้ได้ไงอะ
จริงๆ เอางั้นถ้าอย่างนั้นท่านไม่ต้องเดี๋ยวเราจัดการเองข้าขอ
อันนี้ทดสอบ
ทายเอง
ได้
จะทายแล้วนะ
อ่ะ
อุจฉา
วิสัชนา
สี่ตีนเดินมา หลังคามุงกระเบื้อง เพชรท่านตอบว่าหัวเราะใช่ไหม
ยังไม่ได้ตอบ
ไว้
ง่ายไปอ่ะ
มันง่ายเหลือเกินเพราะว่าปัญหาไม่แค่นี้เลย
สี่ตีเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
เต่า
เพชร
ผิดยังไง
ลูกเต่า
ว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าชัยโยชัยโย
เฮ้ยมันก็เต่าเหมือนกันน่ะ
อุจฉา
วิสัชนา
สี่ตีเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
ลูกเต่า
เพชร
อะไรวะ
หลานเต่า
ว่า
ชัยโย
อีกข้อง
อุจฉา
วิสัชนา
อะไรเอ่ยสี่ตีเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
หลานเต่า
เพชร
ไม่ต้องตอบ เดี๋ยวถึงขี้เต่าจนได้
อ้าว
มีลูกมีหลานก็โธ
อ้าวก็ท่านตอบไม่ได้ไง
่
ถามอะไร
เออใช่
อ่าอ่าอะไรอ่าอะไร
ท่านต้องแก้ตัว
งั้นเราพุทธา
วิสัชนา
ฟังให้ดี ฉีกดังแคว กระแทกรูเก่า มันไม่เจ้า
ทำตาปลือปลือ
เราเป็นผู้ทรงศีลเป็นเณรยังเป็นเด็กอยู่ทำไมเอาคำถามหยาบคายมาทายกับเราแบบนี้
ไม่เคยได้ยิน โอ้โอ้โอ้ท่านต้องตอบให้ได้ถ้าท่านตอบไม่ได้ท่านแพ้นะเสียที่ดินของวัดเลยนะ
ขออีกสักครั้ง
ฉีกดังแคว
สังเกตที่หน้ามันนะครับหืนจาม
กระแทกรูเก่า
โอ้โหดูทำหน้า
มันไม่เจ้าทำตาปลือปลือ
ดูทำหน้า ขอใช้หมองหน่อย
อ่ะเชิญ
เอาเลย คอยดูนะเณรน้อยเจ้าพญา
ตอบมา
ตอบไม่ได้
เอาแล้วจะปิ๊งทำไมนะ
วิ่งมันต้องตอบได้สิ
นอนน้อยคิดอะไรไม่ออก เอาละท่านเฉลยมาได้แล้ว
ถ้าตอบไม่ได้แพ้นะ
ยอม
ฉีกดังแคว
นี่นี่หยาบมาก
กระแทกรูเก่า
โอ้โหทุเรศ
มันไม่เจ้าทำตาปลือๆคนสมัยก่อน
มีคำว่ามันก็ดูหน้าตาดิดู
เวลาเขามีการคันหูสมัยนั้นยังไม่มี cotton bud
อุ้ยรู้จัก
รู้จักด้วย
เขาต้องใช้ขนไก่ซึ่งมันมีขนทั้งเส้น
อ๋อ
แล้วก็ฉีกออกเหลือแต่ปลายไว้ฉีกดังแคว แล้วก็กระแทกรูเก่ารูหู
รูหู
แล้วก็ปั่นไปมันไม่เจ้า ทำตาปลือๆขนไก่สำหรับปั่นหูนั่นเอง
นั่นคือคำตอบ
ใช่
เป็นอันว่าแพ้เสียที่ดินวัด
เอามา
รวยแล้ว ไม่นี่เชียร์มอน โทรไปบอกเจ้าวาดให้ขนของออกมาจากวัดเถอะ
เราต้องแก้ตัวให้ได้
ยังเรายังมีที่ดินที่จะเยิมพันอีก
มีเหรอ
นี่ไง
นี่
อะไรอีกอะ
นี่วัดบางประกอกเหนือ อ่ะ เดิมพันอีกคำถามหนึ่ง
ได้
ฟังให้ดีนะ
ถามมา
ต้นเท่าครก ใบปกตะไคร้
ก็ตะไคร้นั่นแหละ
เฮ้ยถูกว่ะ
เอามานี่
เสีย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 
นี่ฉลาดสุดแล้วเหรอเนี่ยมาทายอะ
ยัง
มีเหรอ
กลับวัดเถอะไม่ท่านต้องเสียเมืองแน่นอน
ไม่มีทาง
อีกปัญหาหนึ่งเพราะเรายังมีโฉนดเดิมพัน
ทำไมเยอะนะวะเนี่ย
นี่อีกวัดหนึ่ง
วัดอะไร
นู้นบางประกอกเหนือบางประกอกใต้นี่บางประกอกกลาง
เอ้าทำไมไม่เอาโฉนดวัดพญาสุเรนไปให้เขาเล่า
เอาทำไมอ่ะ
ก็แถมแม่ของเนนอีกคนหนึ่ง
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยยาริสีดวงตราปลามังกร ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
คำถามว่ามา
คำถามอาจจะยากมาเลยอุจฉา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปวดปวด
อุดนะอุจจาระ
อุจฉา
เออวิสัชนา
อะไรเอ่ยต้นเท่าแขนใบแร่นอ้อย
อ้อย
ถูกว่า
เอามานี่
ว้าว
ไงเนี่ยท่านเชียร์บอล แล้วเราจะนอนวัดไหนอะทีเนี้ย
เพราะเราแท้ๆเป็นผู้ตรวจการ แต่ว่าพาอีคิวซังอับอายเนี่ยมาเสียวัดให้กับท่านเจ้าเมือง เราสมควรตายเรารู้ตัวดีความผิดของเรา ถึงโทษตายเท่านั้น เราจะคาราโอเกะตัวเอง
โอ้
เขาเรียกอะไร
ไปทีไรก็ร้องเพลงกับสุรพล
อะไรอ่ะ
เขาเรียกคาราคีรี
ฮาลา
เราจะ เราจะสอนคีรีตัวเอง
เอ อ
โอ้ย
สอนคีรีเป็นเพลงเก่า
ฮาลาคีรี
เออเดี๋ยวก็ตามไปหรอกสองคีรีอ่ะเดี๋ยว
ฮาลาคีรี
ฮะ
ก็ตามไปหรอก
นั่งคุกเข่าแล้วทำพิธี
เราจะ
ขวานท้อง
ฮาลา
เรา ฮาลาคีรีตัวเอง ลาก่อนอีคิวซัง ชาติหน้า เราจะขอติดตามท่านต่อไป
เฮ้ย ยะ ท่านเฮ้ย
เนี่ยแหละที่บังกะซิบบอกว่าเดี๋ยวกูจะเล่นอันนี้นะ
เราตายไม่ได้ซะแล้วอ่ะ มีแต่ด้ามอ่ะ
โอ้ดูสิ
เนี่ยอุ้ยตายแล้ว
มันพูดซะน่ากลัวว่าจะตาย
ต้องเชียร์บ้าง
จะตายยังมีอุปสรรค
ถ้าเราแพ้อย่างนี้แล้วเราอับอายเราขอลาดีกว่า
ไม่ไม่มีใครอีกแล้วเหรอไม่มีใครอีกแล้วเหรอท่านเสนา
ยังไม่หมดเพียงค่ะ
อ้าว
จะมีใคร
ตอนนี้ก็มีคนเก่งชาวชมพูทวีปเนี่ยให้ความยกย่องเด็กคนนี้เรียนจบทุกหลักสูตรทุกวิชาตั้งแต่แปดขวบ
ยังเด็กอยู่
ใช่
หาญกล้าจะมาทายปัญหากับเราฉันเหรอ
แต่เขามาแล้ว
เขาชื่ออะไร
ธรรมบาลกุมาร
ธรรมบาลกุมาร
ใครวะ
ธรรมบาล
เฮ้ยเอาแล้ว
เสียงดังจังเลย
ไปตามเขามา
ฮะได้
เจ้าพี่จะเล่นใหญ่ เอาสะดวกอีกแล้ว
เฮ้ยพรหมอันนี้กูน่าจะเอาไปทิ้งแล้วนะ
ธรรมบาลกุมารเข้ามาได้แล้ว
ฮะ
เดี๋ยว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 
ไอ้เดี๋ยว
อะไร
อะไร
นี่ทำอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
ภาษาเฟอร์บี้เหรอ
เออเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่คือ
นี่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 อะไรกันไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องจะตอบมันยังไง
คือคนคนนี้เขาเก่งมากเขาคุยกับสัตว์ทุกชนิดบนโลกได้
ทุกภาษา
ทุกภาษาเขาก็เลยสับสนอ๋อเดี๋ยวต้องแนะนำเขาก่อน
พอพอแล้วไอ้นี่ก็เป็นรู้รู้ภาษาเขาด้วยเหรอ
พอจะรู้พี่อะค่ะเออ เดี๋ยวแนะนำก่อนแนะนำก่อนว่าเขาเป็นใครใครใครนะที่นั่งอยู่เนี่ยที่นั่งอยู่นี่ก็มีโน่นนั่นนั่นนี่นี่
อ่า อ่า
แล้วไอ้โน่นโน่นนั่นนี่นี่มันเป็นใครอะฮะ
อ้าว
ท้าวกบิลพรหมเนี่ยเขาเป็นคน
อืม
เราต้องคุยภาษาคนกับเขา
ใช่
อ๋อ
คนคน
อ๋อเรียกหนูเรียกหนูมาไหมครับ
หนู
ไหนหนู
เขา
โอ้ยไอ้หนูผี
ในเรื่องเป็นเด็กไม่ต้องทำอย่างนั้นอันนี้มันเด็กปัญญาอ่อน
อ๋อเออแล้วตามข้ามาเนี่ยมีธุระอะไรหรือ
เออ
ฟังนะ
โอ้ย
<laughs> เราแจ้งมาว่าธรรมบาลกุมารเนี่ยเป็นผู้ที่รอบรู้ในไสยเวทต่างๆสามารถจะถอนไตรเพศให้กับมนุษยโลกได้ เราใครจะทดสอบปัญญาของท่านโดยการทายปัญหาหน่อย <laughs>
ได้ไม่ใช่ปัญหาเลยของแบบนี้ได้อยู่แล้ว เอออ้าว แล้วนี่มานั่งทำไมไม่กลับวัดกลับวาล่ะฮะ
เอออย่าพูดถึงวัดสิ
เอาร้องทำไม
มาทายปัญหากับเขาโดนยึดที่ดินวัดไปหมดแล้ว เมื่อกี้โทรกลับไปวัดบอกเจ้าวาดนอนอยู่ในเรือ
โอ้
เออท่านเราจะบอกอะไรให้นะเมื่อกี้เราก็มาทายปัญหาเหมือนกันเราแพ้เขาพนันยึดบ้านยึดเมืองเราเสียที่ดินไปสามสามแผ่นนั่นแหละเป็นโฉนด
ว่า นี่สามวัดเลยเหรอ
ใช่สามวัดเลยท่านถ้าจะกรุณานะถ้าท่านช่วยเดิมพันอะไรก็ได้ขอให้ที่ดินวัดกลับมาหน่อยได้ไหมช่วยเราหน่อยนะท่านสุขาภิบาล
ธรรมบาล ธรรมบาลกุมาร
เอาลอยกุมาร
นี่
ตกลงไหม
จะจะลองภูมิ
ใช่ด้วยการ
ลองปัญญา
ทายปัญหา
มีเดิมพันไหม
ต้องมีสิ
ถ้าจะมีเดิมพันแล้วก็ข้าขอเอาวัดอาอาคังอุจิ
อาคังคุจิคืน
พระกุจิ
อาคังอุจิเนี่ยเดิมพัน
นี่มันจะได้สมน้ำสมเนื้อกันหน่อยเราไงดี
เราเอาเป็น เงินทองห้าร้อยล้านก็แล้วกัน ดีไหมสมบัติมีไหมแล้วก็โรงงานไอติมทอด
มีไหม
โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยพ่อเรารวยเรากล้าท้าพนัน
แล้วโรงงานอ่ะ
โรงงานก็เอาไปเลย
อืม
แต่แต่คงต้องรีบหน่อยเพราะว่ามันใกล้จะเจ๊งแล้ว
ตกลง
ตกลง
เยี่ยม
เรารับคำท้าและเดิมพันทั้งหมดที่ท่านเสนอมา
ว่าออกไป
งั้นเราขอขอถามเลย
ได้
มีฮิปโปอยู่ตัวหนึ่งจะเอาเข้าตู้เย็นทำยังไง
ฮิปโป จะเข้าตู้เย็นทำยังไง
ใช่
นี่นะเหรอธรรมบาล ที่ว่าเรียนรู้ตั้งแต่เด็กอายุแปดขวบ
เอายังไงท่านก็ต้องตอบปัญหาเขาไม่ใช่เหรอ
มีฮิปโปตัวหนึ่งจะเข้าตู้เย็นทำยังไง
เราก็เปิดตู้เย็นแล้วก็เอาฮิปโปเดินเข้าไปแล้วก็ปิดตู้เย็น
ผิด ต้องสับฮิปโปให้ละเอียดก่อนแล้วถึงจะยัดใส่เข้าไปได้ เอามา
ขอโฉนดขอโฉนด
เอามาอันนี้
เอาคืนไปคืนไป
วัดบางประกอบ
ขอขอเป็นบางประกอบเหนือมาก่อน
ได้ อันเหนือ
อันนี้เหนือ
โอ้ใช่ใช่
ข้อสอง
มีเหรอ
มียีราฟอยู่ตัวหนึ่งจะเอาเข้าตู้เย็นทำยังไง
เราก็สับยีราฟให้ละเอียดซะก่อนแล้วก็ยัดเข้าตู้เย็นไป
ไม่เอาฮิปโปออกก่อนเหรอจะใส่เข้าไปได้ยังไง
บางประกอบใต้ บางประกอบใต้บางประกอบใต้
เอาใหม่เอาใหม่เหลืออีกวัดหนึ่งเหลือวัด
ฮิปโปกับยีราฟวิ่งแข่งกันใครจะชนะ
<laughs> ยีราฟต้องชนะเพราะยีราฟขามันยาวกว่ารวมทั้งคอด้วย
ฮิปโปชนะ
ชนะได้ยังไง
ก็ยีราฟยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยไง
มา
ขอคืนเรามีที่นอนกันแล้ว
อันนี้วัดพญาสุเรน
เอาละ ในเมื่อท่านทายปัญหา
ถึงตาท่าน
เราตอบไม่ได้ ถึงทีที่เราจะต้องทายปัญหากันบ้างแล้ว
เดิมพันด้วยอะไร
ได้เลย
แต่ท่านจะมีอะไรมาเดิมพันสู้กับเราไหมล่ะ
เดิมพัน
ท่านอยากจะเดิมพันด้วยอะไร
เราจะต้องการ หัวมาเป็นเดิมพัน
ฮะ
เอาหัวเดิมพัน
ใช่
ก็ได้อย่าว่าแต่หัวเราเลยเราแถมหัวเนรหัวพระนี่ด้วย
เฮ้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าพี่ถ้าเกิดว่าเจ้าพี่แพ้เจ้าพี่ต้องตัดหัวพอตายไปน้องมีผัวใหม่เลยนะ
เฮ้ย
เอาไง
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่แพ้อยู่แล้ว
โอ้ยคนเราเกิดมาแพ้บ้างก็ได้มีเคล็ดลับผัวใหม่ไหมเดี๋ยว
นี่ต้องการอยากให้ตายจะได้หาผัวใหม่ใช่ไหม
ล้อเล่น
ได้
ชนะอยู่แล้ว
นะ
อ่ะ
ตกลงไหมเอาหัวของแต่ละคนมาเป็นเดิมพันในการทายปัญหา
เรา ได้ถ้าใครแพ้โดนตัดหัว
ใช่
เรารับคำท้า
ฟังให้ดี ฮะเฮ้ยเว้ยเจ้าธรรมบาล เราแจ้งข่าวว่าเจ้าหน้าห้าวหาญหลักแหลมนัก เราอยากจะได้ประจักษ์ในปัญญาของตัวเจ้า เราขอถามว่า ข้อที่หนึ่งเวลาเช้า ราศีสถิตอยู่ ที่แห่งใด ข้อสองไซเราขอถามว่าราศี สถิตที่แห่งใดในเวลาเที่ยง ข้อสามเราขอถามราศีเลี่ยงอยู่แห่งใดในเวลาเย็น ปริศนาทั้งสามข้อเรานี้เห็นแสนง่ายดาย อย่าเบี่ยงบายนะธรรมบาลท่านจงตอบมา
ท่านบานคิดดูท่านบานใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆ
ต้องตอบให้ได้อะ
ลุกขึ้นมาตั้งสติตั้งสติ
ค่อย
วะเว้ย
ๆร้องร้องแบบเขาอะร้องแบบเขาตอบโต้
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยว่าเว้ย <laughs> เราขอเลื่อนเวลาอีกเจ็ดทิวาราตรีแล้วเราจะมาตอบคำถามของท่าน
เออนั่นนั่น
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อ่ะนี่ท่านเนรท่านเจ้าอาวาสอย่ารอช้าเลยเรารีบอัญเชิญและนิมนต์ตัวเองออกดีกว่าเอ้าระนาดรัว เดี๋ยวเราจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปไหน
ว่าโอ๊ยกลับไปพักผ่อนที่วัด
ยังไปไม่ได้
ทำไมท่าน
ปัญหาเรากับธรรมบาลยังตอบก็ไม่สำเร็จเขาขอเวลาเจ็ดวันเอาโฉนดคืนมา
อ้าว โอ้สวยไปด้วยเลย
ท่านสุขาภิบาลห้า
เฮ้ย
อีกเจ็ดวันตายแน่มันตายแน่ทำไมไม่ดีใจนะ
ถ่ายซะยากเลย
<laughs>